เอาละครับหลังจาก EP ที่ 3 part 1ผ่านไป ผมได้พาไปทำความรู้จักกับน้องเอสชายที่อ้างว่าเป็นมนุษย์ทดลองจากต่างดาว ผลสรุปก็ออกมาแล้วอย่างที่คุณผู้ชมรับชมกันไปเมื่อ EP ที่แล้วนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม แต่ยังไงกันแล้วแต่นะครับขับรถกันมาตั้งพันกว่ากิโลโอ้โห พวกเราจะไม่ยอมเสียเที่ยวกันอย่างแน่นอน สถานที่ก็ได้ท้องฟ้าก็เป็นใจ อย่างนี้พวกเรามาปักหลักเฝ้ามองท้องฟ้ากันดีกว่านะครับ ไปดูกันดีกว่าว่าคืนนี้พวกเขาจะมากันกี่ลำ และทำเซอร์ไพรส์อะไรให้กับพวกเราชาว OFU กันบ้าง เชิญเลยครับ
ณตอนนี้2 ทุ่มนะฮะ2 ทุ่มพระอาทิตย์ตกแล้ว ตกแบบ 100% เพราะว่าเมื่อกี้ทุ่มกว่าเนี่ยพระอาทิตย์ยังแบบมีแสงลำไรอยู่ตรงภูเขาตอนนี้ตก 100% ทำให้รู้แล้วว่าท้องฟ้าปิดแทบจะ 100% เหมือนกันนะครับถ้าตอนนี้เฟลก็ไม่เป็นไรอยู่นี่ทั้งคืนเดี๋ยวรอดูตอนที่ฟ้าเปิดก็ได้เดี๋ยวเราเฝ้าทั้งคืนอยู่แล้วนะครับผม เมื่อกี้นี้ที่ไปปลุกพี่นี่คือบินนะฮะ
ความรู้สึกมันบินแหละเนาะแต่เราก็ไม่การันตีได้นะเพราะเราถ่ายไม่ติดไงพูดไปไม่รู้จะเชื่อเปล่าเขาก็พริบมาฟึบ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 แล้วก็ผมก็เอาเลเซอร์นี่แหละจริงๆส่องเล่นอะไรเงี้ย
อืม
เขาหยุดแล้วเขาก็พริบใส่ปุ๊บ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 แล้วเขาก็ไปต่อแล้วก็หายไปเลยถามไอ้โค้กดินั่งอยู่กันสองคนเนี่ย
โค้กในฐานะที่ไม่ได้มานานแล้วก็ไม่ได้เห็นนานรู้สึกไงฮะเมื่อกี้นี้
รู้สึกงงเขาว่าไม่ได้ตั้งใจจะดูนั่งเล่นแต่เกมพอจะดูปรากฏขึ้นมาเห็น
คือแหงนหน้าไปสองคนแล้วก็เขาก็พริบมาเลยเฮ้ยพี่โค้กมาแล้ว
ใช่
แล้วเมื่อสักครู่นี้ครับเห็นคนเดียวอีกแล้วเรียกพี่ท๊อฟฟี่ไม่ทัน วันนี้คือเร็วเป็น
พิเศษนะวันเนี้ยเป็นกรณีพิเศษเลยล่ะ
เหมือนฝ้ายได้ถ่ายด้วยแต่ว่าไม่ติด
มันไม่ติด
ไม่ทัน
มันมองไม่เห็น
มองไม่เห็นใช่
โอเคเดี๋ยวเราเฝ้าไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้ประมาณตีอะไรฮะฝ้าย
ครับ ตี 1:55ประมาณ
คือ กี่ลำละ
3แล้ว
3ละณตีสี่
ครับ ตี 3ตั้งแต่ตี 3:52ใช่ครับ
3:52 ณตอนนี้ตีสี่นิดๆแล้ว
ใช่ครับ
3นะเราเอาผ้าห่มคลุมไฟเอาไว้เรียบร้อย
<laughs> เดี๋ยวให้เขาดูก่อนเดี๋ยวเขาไปเชื่อ
คลุมไฟเอาไว้เรียบร้อยเพื่อที่จะให้แสงข้างล่างมันมืดที่สุดแล้วก็เราจะได้ปรับสายตาของเราให้มองเห็นข้างบนได้ชัดที่สุดแต่วันนี้ไม่ฟาวเพราะว่าดาวเต็มฟ้าเลย
มันมืดที่สุด ใช่ครับ ไม่ฝ่าแล้ว ดาวเหมือนเห็นทางช้างเผือกเลยไหมท็อป เหมือนเลย
ดาวเต็มฟ้าเพราะฉะนั้นผมถ่ายด้วยโทรศัพท์อยู่แล้วครับผมไม่ได้มีกล้องเลนส์ถ้าพูดกันตามตรงคือเรายังไม่ได้ลงทุนซื้อกล้องเลนส์ใหญ่ๆแล้วแบบ
ใช่
ที่มันแพงๆอ่ะคือมันเพิ่งเริ่มต้นครับก็คือใครที่ดูคลิปผมก็คือมีคอมเมนต์มาแล้วล่ะทำไมกล้องพี่บี้โอ้โหเขาเป็นทีม
รายละเอียดสูงๆอ่ะยัง
production มาตั้งเป็นกี่ปีแล้วล่ะ
โอ้เป็น10ครับ
แล้วก็มีทีมงานเราเพิ่งเริ่มกันแค่2คนเนี่ย
ถูกครับพี่
นะฮะกับ EP 2-3 EP เองเพราะฉะนั้นก็คือใครที่อยากจะ support หรืออยากจะได้ภาพที่มันคมชัดก็
กราบขอบคุณล่วงหน้า
ครับผมนะฮะเดี๋ยวผมจะตั้งใจทำคลิปเพราะว่าหนึ่งคือผมไม่จกตาในการถ่ายบนท้องฟ้าอะไรที่เคลื่อนที่มันคือสิ่งที่เราระบุไม่ได้ว่ามันคืออะไรเพราะฉะนั้นผมปัดเป็น UFO ไปก่อนแต่ถ้าอะไรที่เป็นดาวผมจะบอกเป็นดาวอะไรที่เป็นเครื่องบินผมจะบอกเป็นเครื่องบินแต่ UFO เนี่ย
ใช่ครับ
Unidentified Flying Object ก็ยังใช้ได้เสมอเพราะว่ามันระบุไม่ได้ว่ามันคืออะไรดาวเทียมไหมไปคิดดู
ครับ
Starlink ไหม Starlink วิ่งเป็นสายเลยผมยังไม่เคยเห็นแต่ในคลิป
สตาร์ลิงหรือเปล่าไม่รู้แต่เห็นอีกแล้วอีกลำหนึ่งเมื่อกี้
ไม่ของเรามันไม่เคยเห็น Starlink คือ Starlink มันเป็นปรากฏการณ์ที่มันสวยเลยวิ่งเป็นสายเลยแต่อันนี้คือมันมาหลายทิศทางมันมาแบบในระยะเวลาที่ใกล้เคียงกันแล้วแบบมาคนละทิศคนละทางนี่4แล้วใช่ไหม
อ๋อ สี่แล้วเมื่อกี้เห็นอีกลำหนึ่ง
ระหว่างที่เราคุยกัน 4นะครับเมื่อกี้ตั้งนาฬิกาปลุก
ถูกครับ บางๆอีกหนึ่งลำเมื่อกี้
โอเคงั้นเดี๋ยวเราจะไม่คุยเยอะแล้ว
สังเกตการต่อ
ตอนนี้ผมใช้ iPhone ผมถ่ายบอกตรงเลยผมจะซูมเพื่อที่จะเห็นการเคลื่อนที่ของเขาผ่านดวงดาวเท่านั้นเองแต่เมื่อกี้ที่มีคอมเมนต์มาคลิป
ครับ
EP ที่2บอกว่า
ว่าอะไรพี่
ของพี่บี้ถ่ายชัดมาก
อ๋อ
ก็คือเลนส์เขา400คือเขาใช้ขาตั้งกล้องแล้วเขาถ่ายแต่เขาซูมไหมเขาก็ซูม
ซูมเลยครับ
ต้องซูมด้วยเพราะฉะนั้นถ้าไม่ซูมเนี่ยเราตั้งกล้องกว้างๆเห็นเขาวิ่งเป็นจุดๆเนี่ยมันไม่สามารถเห็นเป็นลำยานเขาได้หรอก
ถูกครับพี่
เราพยายามซูมให้เยอะที่สุดเผื่อมันมีโอกาสติดเป็นลำยาน
ใช่ครับ
เท่านั้นเองแล้วก็เราเห็นวิธีการเดินทางของเขาผมต้องการให้มันผ่านดาวเท่านั้นเองเพื่อที่จะยืนยันไม่ใช่ว่าเรามือไม่นิ่งแล้วถ่ายดาวที่มันจอดอยู่แล้วเฮ้ยมันเคลื่อนไหวไม่เอาไม่เอาอย่างนั้นไม่เอา
ไม่เอานะไม่เอานะพี่เดี๋ยวสังเกตการต่อดีกว่า
โอเค จ้ะเมื่อกี้5นะ
5แล้วพี่ลำที่5แล้วแต่ว่าแจ่มไม่เยอะมันแสงน้อยครับแสงน้อย
แต่ แสงน้อยแสงน้อย
ใช่ครับแต่ว่าตามมาด้วยดาวตกนี่ตามมาด้วยดาวตกถ้ามีดาวตกก็เขาจะเหมือนแบบ
มีดาวตกละ เป็นสัญญาณนะ
เป็นสัญญาณนะครับพี่
มาพร้อมกัน
อันนี้คือความรู้ผมได้ความรู้จากพี่ท๊อฟฟี่หมดเลยนะผมไม่ได้มีความรู้เองนะ
เพราะว่าทุกครั้งที่เป็นเปอร์เซ็นต์เนาะถ้ามีดาวตกเดี๋ยวจะมีเขาโผล่มา
ครับผมแฟดเลยแฟดเลยครับตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เลยแฟดเลยแฟด
แฟดใช่ไหมแฟดใช่ไหม
ออกสีเขียวด้วยนะแฟดเขียวด้วย
โค้กเห็นใช่ไหม
พี่โคกเห็นด้วย แฟดเขียว
7นะ7นะ
เจ็ดแล้วนี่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 
ยิงแฟดนะ
ตรงนี้ตรงนี้นี่นี่นี่มาแล้ว
ไม่รู้ในจอกูใช่หรือเปล่าที่กูโฟกัสอยู่เนี่ยลองชี้ดิ
มันต้องดูตาเปล่าอะครับบางทีมันในกล้องมันไม่ความละเอียดไม่สามารถซูมถึงได้
7ยิงแฟลชนะแต่กล้องถ่ายไม่ได้นะครับ
แล้วก็เขาก็พริบเรื่อยๆด้วยมาวิ่งกระพริบเรื่อยๆนี่แหละ
ใช่กูเห็นละกูเห็นละกูเห็นละ
นี่แหละ
แต่หายไปละ
นี่มาอีกแล้วมาอีกแล้ว
ทักอันนี้ทัก
ทักเนี่ย โอเค
โอเคอย่างเงี้ยในกล้องติด
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
นี่
นี
ยิง่ข้างดาวด้วย โอ้โหลำนี้เฟี้ยวคือยิงแฟลชแล้ววิ่ง
ลำนี้เฟี้ยวเลย นี่มาอีกแล้ว
คือไม่ได้วิ่งตลอดนะฮะวิธีของเครื่องบินคือจะวิ่งตลอดแล้วก็พริบนะครับแต่อันนี้คือกระพริบเป็นระยะแล้วก็หายแล้วก็วิ่งแล้วก็หายนะครับตรงนี้ไม่มีเมฆนะครับลำนี้เฟี้ยวอันนี้ติด8ครับ 8 ครับ
ลำที่8 ครับ อ่ะเห็นยังพี่
เดี๋ยวนะขออีกทีหนึ่งโฟกัสอีกทีหนึ่ง โอเค8ครับเห็นแล้วครับ
8ครับ
8ครับขอเข้าดาวหน่อย
นี่กำลังเข้าพี่กำลังเข้าแต่ว่าดาวดวงเล็กนะ
ฟื
นี่ปึ๊บเข้าแล้ว
บฟืบนี่ฮะเข้าดาวนะฮะขวามือคือดาวนะครับผ่านดาวเห็นไหมครับฟืบ
ปึ้ม
นะครับ ฟืบวิ่งอยู่นะครับ
ลำที่8
8วิ่งอยู่9บางใช่ไหม
ลำที่9บางมากครับหายแล้ว
อึ๊บ
หายไปแล้ว
หายโอเค
นี่มาแล้วมาแล้วแต่บางๆมากเลยอันนี้คือผมไม่ได้เห็นคนเดียวนะครับมีพี่โคกเห็นพร้อมผมด้วย
ท๊อฟฟี่เห็นผมการันตีให้ได้คือ
โอเค
9
ครับผม
นับจำนวนแล้วกัน9
ครับ9แล้วครับ10ครับจะเข้าดาวนี้ด้วยเนี่ย นี่ลำนี้ครับจะเข้าดาวนี้นะ
เข้าดาวละ โอเคผ่านดาว
ตามครับลำนี้ตามมาครับ 11ครับ
ข้างบนคือดาวครับไหนฮะ
ลำนี้ตามมาครับ11ครับ
ไหนครับ
ลำนี้ครับ
มาสองลำพร้อมกันนะครับ
มาพอสองลำพร้อมกันจะเข้าดาวนี้ครับ
10กับ11มาคู่นะฮะเข้าดาวแล้วครับ
ตามพร้อมกันครับเห็นไหม
เข้าดาวแล้วครับ10 11เข้าดาวแล้ว
ซึ่ง นี่โคตรเท่
อย่างนี้เท่ข้างล่างคือดาวนะครับยังวิ่งอยู่11ยังวิ่งอยู่
ครับ 10
ขอความเฟี้ยวฟ้าวของ11นะฮะ11ยังวิ่งอยู่นะผ่านดาวดวงที่2นะครับ
เข้าดาวแล้ว
เข้าดาว อย่างนี้คือเฟี้ยว
เนี่ยโอ้โห
โอ้โห อย่างนี้คือเฟี้ยว นี่คือ OFU ครับ มากับท๊อฟฟี่ไม่ต้องกลัวผิดหวังครับ11วิ่งยาวๆครับเข้าดาวประมาณ 3-4 ดวงนะฮะ
วิ่งยาวมากแล้วก็แจ่มด้วยนะไม่มีแสงไม่มีรถเลย
ไม่แผ่วไม่แผ่วอัปเดตครับ
13ครับลำที่13แต่บางมากครับในกล้องไม่สามารถถ่ายเห็นได้ครับ
ที่เฟี้ยวๆคือ10 11
ลำที่7ก่อน
7ก่อน
ที่7นี่เฟี้ยวเลย
แล้วก็10 11
10 11ครับมาคู่กัน
เมื่อกี้12ก็บาง
12บางมากแล้วก็ 13 ก็บาง
13 บาง โอเค
ใช่ครับอู้เร็วมากลำนี้เร็วมาก16บินสวนด้วยครับ16บินสวน
เฮ้ย
16บินสวนแต่บางมากครับ
เดี๋ยวกูกล้องกูไม่ทัน
เอา15ก่อนก็ได้พี่ท็อปนี่ ยิงปล่อยแสงมานิดนึง
โอเค15 16ไปแล้วครับ
17ครับบินช้า
17ครับไปแบบเอื่อยๆฮะ
ๆค่อยๆเรื่อย
ผ่านดาวไหมไฟตาเปล่าผ่านดาวไหม
ๆยังครับ ข้างล่างไม่มีอะไรเลย18ครับ
เฮ้ยกูตามไม่ทันแล้วเนี่ย18โอเคโฟกัสได้ ล็อกเป้า
19บินสวนครับ19บินสวนครับ
ไหน19 19กำลังวิ่งอยู่ตัวนี้
นี่ครับ
โอ้โหวิ่งเร็วเนี่ย
เร็วครับพี่19 วิ่งเร็ว
19 เร็วเนี่ย
เร็วเร็วครับ
19 เร็ว
20บินกำลังขึ้นกำลังบินตามมาครับ
20
ลำที่20ครับบินกำลังบินตามมาเลยครับ
20โอเคโฟกัสล็อกเป้า
นี่ครับ
20สวย
20สวยนะ
โอเคล็อกเป้า
21ครับบินลงไปครับ
21อ้าว
บินลงไป
ขอเป้าขอเป้า
นี่ครับเป้านี้แต่ว่าไม่รู้กล้องเห็นไหม
เฮ้ยอันนี้คือ
22ครับลำนี้ข้างๆของ20 21เลย
เดี๋ยวนะ
นี่ลำนี้21เปล่งแสงแล้วไม่ท็อป
โอเค โอ้โห
นี่ลำนี้บางๆเนี่ย
วิ่งอยู่ 28จะวิ่งอยู่
เนี่ย
เพราะผ่านดาวเพราะผ่านดาว
เฉยๆเนี่ย
เนี่ยผ่านดาวอันนี้เห็นอันนี้เห็น โอเค 28เห็น
เนี่ย 30เนี่ยเอา
สิ่งที่ครูถ่ายได้อยู่เนี่ย ชัดมาก
เนี่ย31เนี่ยไอ้30เนี่ย
เนี่ยชัดมากในกล้องพี่เนี่ย วิ่งอยู่เนี่ย ข้างล่างเป็นดาวอันนี้ไม่ได้ซูมสุดนะข้างล่างซ้ายมือเป็นดาว
ไม่ใช่ชัดธรรมดานี่แจ่มมากเลย
ตอนนี้เนี่ยกำลังวิ่งเข้าดาว31นะครับตอนนี้ ข้างบนเป็นดาวนะครับเนี่ย4ดวงเป็นดาว อันนี้สวย
ที่ตามมาเลย
ลำนี้สวยขอโฟกัส เยอะกว่านี้นิดนึงนะขอซูมสุดนะฮะ ขอซูมหน่อย เพราะว่าเขาสว่างมากดำนี้ งั้นถอยกลับไปเหมือนเดิมดีกว่าพอจะเห็นวิธีการวิ่งของเขานะอันนี้เฟี้ยวอ่ะ เนี่ย เขาวิ่งระหว่างดาวเนี่ย วิ่งไปมาระหว่างดาวเนี่ย โอเคลงมาที่ดาวข้างล่างนะครับข้างล่างคือดาวนะครับ เฮ้ยลำที่31วิ่งยาวว่ะอันนี้โชว์สวยต้องขอบคุณเอสอันนี้เอสพามาเจอสถานที่แบบนี้มาไม่เสียเที่ยวว่ะโอ้ยอยากให้ทุกคนมามีบรรยากาศแบบนี้ร่วมกันจังเลย
แล้วดาวตกเยอะมากครับ
อยากให้จัด meeting แบบว่าเป็นผู้นำดูดาววิ่งเอ้ยโอ้โหอันนี้ โอ้โหแจ่มไฟยิง
ไหน
เอ้าไปไหนแล้ววะ9ครับฟืดฟืดฟืดโอ้โหสวยงาม39ลำใหญ่ สว่างสวัยสวยงามนี่39นะครับนิ่งๆนะฮะอลังการอลังการ มาลำพูน
40
ต้องพูนครับนี่39แล้วก็40มาแล้วนะฮะเดี๋ยวผมย้ายไป40เลยนะครับ40โฟกัสไม่ได้41โฟกัสหน่อยโอเคเจอละ41ครับวิ่งเร็วมากลำนี้นะครับเดี๋ยวดูวิธีการผ่านดาวเขา41วิ่งอย่างเร็วฮะข้างล่างคือดาวนะครับ41ข้างล่างคือดาว2ดวง วิ่งผ่านดาวแล้วนะครับ สวยงามครับ41วิ่งยาวๆครับข้างล่างคือดาวนะฮะซ้ายมือล่างคือดาว ข้างล่างคือดาวทั้งหมดเลยนะครับ ตัวเขากำลังวิ่งอยู่นะครับอัปเดตหน่อยครับเท่าไหร่ฮะ
45ครับแต่ว่าตอนนี้เมฆเริ่มแบบว่าเคลือบคลานเข้ามาเคลือบฟ้าแล้วเพราะว่าอยู่แถวเหนืออากาศมันจะเย็นเป็นปกติครับ
45นะ
45แล้วครับ
อาจจะถ่ายไม่ทุกลำแต่เราอัปเดตเป็นจำนวน
ตาเปล่าเห็นครับตาเปล่าเห็น
ตาเปล่าเห็นนะ
ใช่ครับแสบมากตอนนี้แฟด
45
มันจ้าซะ โอ้โห เป็นไงล่ะครับ บอกได้เลยว่าครั้งนี้ที่มาลำพูน พวกเราไม่เสียเที่ยวและไม่เสียใจกันเลยจริงๆ ตบเท้าเข้าแถวกันมาเกือบ 50 ลำ แถมยังทำการยิงแฟลชแบบเฟี้ยวฟ้าวสไตล์พวกเขาเลย ภาพการบินที่นำมาฝากก็คัดเอาเฉพาะลำที่เป็นไฮไลท์ไฮไลท์เท่านั้น แต่บรรยากาศจริงเนี่ยครบทุกลำไม่จกตาแน่นอน ลำพูนคืนนี้บอกได้เลยว่า happy สุดๆ ได้จุดเช็คอินใหม่กันแล้วนะครับพวกเรา
มาแล้วครับ มาแล้วครับ เครื่องบินครับผมอันนี้เครื่องบินนะครับ ปิดท้ายให้ดูนะฮะมีแสงกระพริบตาเปล่าเราเห็นชัดเจนว่าคือเครื่องบินนะครับ ทำอะไรอะ
ดูเครื่องบิน กินข้าวอยู่ครับผม
โอเคเดี๋ยวช็อตต่อไปขอช็อตแคะฟันนะครับ
โอเคครับ
เพราะ EP นี้มี FC บอกว่าขอช็อตพี่ฝ้ายแคะฟันหน่อย
นะ
ไม่มีปัญหา
วันนี้ฮะ 47 ลำเต็มๆนะครับผมกับลายดอยแคมป์จังหวัดลำพูน ใครที่ชื่นชอบการดูดาวนะฮะ ที่นี่เหมาะมาก วันนี้ต้องบอกได้เลยว่าอาจจะเป็นหน้าฝนแล้วก็เป็นวันที่ฟ้าปิด แต่สำหรับท๊อฟฟี่และ OFU ไม่มีปิด ใครที่อยากจะดูแล้วแบบไม่อยาก fail ก็หลังฝนก็ได้นะครับลายดอยแคมป์เป็นอีกหนึ่งที่ที่ท๊อฟฟี่แนะนำเลย แล้ววันนี้ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านที่สนับสนุนรายการของเรานะครับ ขอบคุณ TP Laser ครับ เครื่องตัดเลเซอร์ทุกขนาดบริการหลังการขายสุดยอด TP Laser ครับ ใครที่อยากจะติด Rooftop Solar Cell ติดต่อไปที่ Mega Protect แล้วก็ใครที่เป็นสายแคมปิ้งนะฮะ นอนดูดาวแบบนี้ ใครที่มีรถส่วนตัว อยากจะมีเต็นท์ติดหลังคารถเป็นของตัวเองค่ำไหนนอนนั่นได้ ติดต่อไปที่ Everest ครับ มีทั้งเต็นท์ติดหลังคารถ awning และอุปกรณ์แคมปิ้งทุกอย่าง วันนี้ OFU Blue Dimension ต้องล่ำลากันไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ